ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ลานปูน ข้างแมคโครสาขาใหม่นะคะ ทุกคนนี่คือถนนเลี่ยงเมืองใช่ไหมพี่อุ้ย
ใช่ถนนเลี่ยงเมือง
บ้านถ่อนบ้านเลื่อม
บ้านท่อนบ้านเลื่อมพี่น้อง
ให้อุดรมาชมรถแห่ฟรีวันที่ 3 สิงหาคม
นี้
เวลา 16 นาฬิกาหรือว่า4 โมงแรกเป็นต้นไปพี่น้องคะผู้ใดอยากมาขายของผู้ใดอยากมาเที่ยวมามวนอยากมาเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัวเป็นๆหรือศิลปินมีใครบ้าง
มาเบิดเลยพี่น้อง
มีใครบ้าง
ก้องวายุเจนนี่ซีโฟสะแตมชอปเปอร์อาร์ตชินจัง ศิลปินเด็กก็มีนะ
จะให้ดูความกว้างของลานตลาด
พี่น้อง
เบิง
ใหญ่
มากเราทุกคนดูนะคะนี่คือถนน <laughs> ถนนใหญ่
ติดถนนเลยนะคะ
อันนี้ตรงไปเป็นบ้านเลื่อม อันนี้ตรงไปเป็นบ้านเลื่อมแต่ว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้จะเป็นสี่แยกวิไลพละ
ใช่
เป็นบ้านถ่อนเนาะ
สี่แยกวิไลพลาพี่น้องตรงมานิดเดียวเห็นป้ายแมคโครใหญ่เบิร์
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานว่ามาชมฟรีนะจ๊ะ
จ้า
รถแห่โตเกียวมิวสิกเต็มรูปแบบ
ใช่มองนี่พี่น้องผู้ใดจะมาขายของก็มาขายเด้อนี่
แบบร้านกว้างแบบเลิศแห้งคุณอะเห็นแต่ว่าที่ชื่นชอบตรงที่มันเป็นลานปูนเพราะว่าอะไรต่อให้วันนั้นฝนรินเราก็จะไม่แฉะกันเพราะมันเป็นลานปูน
แน่นอน
นะคะตอนนี้เข้ากับกำลังดำเนินการโปรโมทงานแล้วก็ดำเนินการขออนุญาตเนาะเจ้าหน้าที่ต่างๆ แล้วก็คือวันงานเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยได้เพราะว่าคนอุดรมักมวนตัว
มักมวนพี่น้อง
มักมวนอาจจะเหยียบพระกันนิดนึงแต่ว่ากันนะคะอย่าลืม
ออกมาหลายๆเด้อพี่น้องออกมาหลายๆเด้อจังหวัดอุดรธานี
มามวนมาจ่อยกันนะพี่เนาะ
มามวนมาจ่อยน้ำกันสถานที่ติดเยอะแยะมากมาย
ทำค่ะ
บ้านไกลเรือนเคียงนะคะ ประชาสัมพันธ์ซอยกันเนี่ยพี่น้อง
แล้วเจอกันวันที่ 3 สิงหาคมนี้ที่ลานปูนข้างแมคโครสาขาใหม่จ้า
จ้านี่แมคโครแมคโครพี่น้องอยู่นี่เลยนี่นี่สัญลักษณ์นี่คือแมคโครนะคะ อยู่มองนี่เลยพี่น้อง โอเคนะคะ ตามนี้นะคะ